อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ น้องเอทำอะไรคะวันนี้
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเหรอคะคุณครูคุณครูบอกว่าให้เด็กๆอยู่บ้านก็ให้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ อ่าไหนนะวันนี้น้องเอยมาสอนออกกำลังกายหรือเปล่า ไม่ใช่มาออกกำลังกายเฉยๆนะคะออกกำลังกายยังไงกระโดดตบเหรอ ทำอะไรวันนี้จะทำอะไร
ว่าไปหลอด เป็นแบบเออ
กระโดดตบแบบไหนเหรอ หืม ก็กระโดดแล้วเอามือตบข้างบนไงคะ
ก็ ก็ได้มือแล้ว
อ๋ออ่ะน้องก็จะออกกำลังกายท่าไหนอะคะ อ่ะวิ่งเหรอ เอาเลยหนึ่งสองสามไปเลย โอ้โห น้องเอ๋ยวิ่งออกกำลังกายเหรอ โอ้ได้ได้ อืม โอ้หมุนเลยเวียนหัวเลย โอ้เจ๊อายมาออกกำลังกายด้วยไหมคะ อ๋ออาเจ๊อายสอนน้องเอ๋ยกระโดดตบหน่อยค่ะกระโดดตบสิบทีทำยังไงนะ อ่า อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
การเหมือนโดนแบบนี้เลย
เออ
โดนแบบนี้
อ่าต่อไปสะบัดข้อมือข้อเท้าค่ะสะบัดข้อมือข้อเท้าทำยังไงนะ <coughs> ทำเป็นป่ะหนี อ่าสะบัดมือสะบัดมือสะบัดมือสองข้างเลยสะบัดมือ อ่าสะบัดมือนะคะออกกำลังกายสะบัดมืออ่าสะบัดเท้าค่ะนี่อย่างนี้อย่างนี้ เออสะบัดเท้า อีกข้างหนึ่งด้วย <coughs> อุ้ยหมุนตัวได้เหรอคะ โอ้เจ้าเขาออกกำลังกายแล้วขี่จักรยานด้วย น้องเอ๋ยวิ่งฮะ ฮะ โอ้อ่าเอ๋ยออกกำลังกายวิ่ง จ้า อุ้ยอุ้ย <laughs> จ้า อ่านี่ ใช่ออกกำลังกายด้วยขี่จักรยาน ออกกำลังกายขี่จักรยาน
อะไร อะไรอะไร อะไรเก่งเลย
อ่าไปจะอาไปอะไรได้แล้ว
อะไรคือเหมือน น่าคือเหมือนทุเรียนเลย
เจอ แล้วน้องเอ๋ยออกกำลังกายอีกไหมคะหรือเสร็จแล้วคะ ออกกำลังกายเสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอไหน คุยก่อน คุยกับครูเมตตาก่อนนะ คุยอะไรสวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสยกมือไหว้ด้วยสวัสดีค่ะ เออ ไปแล้วน้องเอ๋ยออกกำลังกายเสร็จแล้วนะอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว บ๊ายบายเพื่อนหน่อยแล้วบ๊ายบาย เออบาย